ตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้แอมก็ เดินเข้ามาสำรวจในบริเวณศาลาที่พักพิงของพี่น้องผู้เดือดร้อนนะคะรอบๆบริเวณวัดธัญผลแห่งนี้นะคะนี่ค่ะประตูทางเข้าวัดสวยงามมากนะคะวัดธัญผลนะคะก็เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลกแล้วนะคะว่า
ตอนนั้นรถจะขึ้นไม่ได้
วัดธัญผลแห่งนี้นะคะ ท่านเจ้าอาวาสเป็นนักพัฒนานะคะพระอาจารย์ก้าตอนนี้แอมก็มาขอ
ค่ะ
สำรวจนะคะ อพอดีเห็นสัมภาระ นะคะนี่คือเป็น
เยอะเลยมากันเยอะห้าหกคน
ที่นอนสวัสดีคุณยายค่ะสวัสดีค่ะนะคะก็คุณยายก็เลี้ยงหลานนะคะก็กระซิบไม่พูดดังเดี๋ยวหลานตื่นนะคะมาทั้งเป็นยายหรือเป็นย่าคะเป็นย่านะคะก็ดูสิคะหลาน
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ เป็นย่า
ตื่นแล้วค่ะท่านผู้ชม นะคะ ก็ เนี่ยหลานน้อยน่ารักมากเลยค่ะ
จังจังเลยเนี่ย
ท่านผู้ชมคะหลานสาวหรือหลานชายคะ
สาวค่ะ
หลานสาวเนี่ย โอ้
น้องน้ำเลยเนี่ยมากับน้องน้ำเลย
กี่เดือนคุณยายคุณย่า
ก็ร่วมเจ็ดเดือนแล้วค่ะ
ร่วมเจ็ดเดือนแล้วค่ะท่านผู้ชมน่ารักเชียวนะคะเนี่ยอ๋อ
ต้องชื่อน้องน้ำแล้วเนี่ย ชายก็ต้องชื่ออุทก
เราเลยอดได้สัมภาษณ์คุณย่าเลยนะคะคุณหลานตื่นเดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณย่าบอกว่านอนนานละเดี๋ยวเราต้องกระซิบนะคะคุณย่าอืม
ไม่เป็นไร นอนนานแล้ว
นะคะก็ชื่อคุณย่าอะไรคะ
มาเรียมค่ะ
คุณย่า
มาเรียมค่ะ
มานยามา
ค่ะ
อืมคุณย่าชื่อพูดชื่อเล่นก็ได้ค่ะคุณย่าอะไรคะ
ก็ชื่อนี้แหละค่ะ
เหรอคะอ่าเนี่ยนะคุณย่านะก็อ่าคุณย่าทราบว่าคือมาพักอ่าตั้งแต่เดือดร้อนจากน้ำท่วมที่ที่บ้าน
มาตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดเดือนตุลาคม
ค่ะ
ยี่สิบกว่าวัน
ค่ะ
โอ้
ยี่สิบกว่าวันแล้ว
ยี่สิบเนี่ย
ก็ป้องกันไว้แล้วมันไม่อยู่อ่ะ
อืม
อืมมันมันมันพังอ่ะพัง คันที่ป้องกันไว้อ่ะมันพังเข้าบ้านมันมี
ค่ะ แล้วบ้านคุณย่านี่ชั้นเดียวหรือสองชั้น
มีสองหลังคู่แล้วก็มีสองชั้นอยู่หลังหนึ่งแล้วก็ปลูกลงคู่อีกหลังหนึ่งเนี่ย
อืม แต่ก็ทานน้ำไม่ไหวเพราะอยู่ด้านล่างคลองแปด
ค่ะ ติดคลองเลยเนี่ยติดคลองเลย
ติดคลอง อ๋อนะคะ
น้ำมันก็เยอะมาก
ล้นคลองไปก็ไม่เหลือเลย
ค่ะ ก็กั้นบล็อกไว้สี่ก้อนก็เหลืออีกสักคืบเดียวเนี่ยมันจะท่วมก็ไม่ไม่ไม่ทันไม่อยู่
อืม อืม เรียกว่ามากันทั้งครอบครัวทั้งบ้านเลย
ก็อยู่ที่บ้าน
ยังมีคนอยู่ไหม
สามคนอยู่โผโผไอ้นี่คนกับลุงกับ
อ๋อ พอดี
สะใภ้อีกคน
พอดีเรามีหลานเล็กอะนะคะก็ต้องเอาหลานมา
ค่ะมีหลานเล็กแล้วเลยก็ต้องมามันลำบากอ่ะมีเด็กเล็กอะค่ะ
อืมนะคะท่านผู้ชม
มีเด็กเล็กลำบาก
นี่ค่ะน่ารักจริงๆนะคะ
ก็มีพี่สาวไอ้คนนี้อีกคนหนึ่งเจ็ดขวบแล้วเริ่มเจ็ดขวบ
อืม
ตาแป้วเลย
ค่ะ เนี่ยค่ะก็เรียกว่าอ่าหนีจากน้ำมาแล้วเรามาอยู่ที่นี่เราถือว่าเรา ดีไหมอยู่อยู่ในนี้สภาพความเป็นอยู่
ก็ดีค่ะ ค่ะ เป็นดีค่ะ เพราะว่าอาจารย์ท่านให้กินสามมื้อเลย
อ๋อ
แต่ก็ไม่ค่อยได้ไปยุ่งท่านหรอก เพราะว่าเกรงใจเขา เพราะ
อืม
ลูกสะใภ้เขาก็เอาหม้อข้าวมาหุงมั่ง
อ๋อ
พอเย็นเขากลับไปทำงานเขาซื้อกับข้าวมากินมั่ง
อืม
เราก็มี ถ้าเรามีน้อยเราก็ไปขอเขาสักถ้วยหนึ่งเอามาเสริมอะไรเงี้ย
อืม อืมค่ะค่ะก็เรียกว่าท่านก็
ค่ะ
มีโรงครัวของท่านอยู่แล้วล่ะปกติใช่ไหมคะ
ค่ะมีโรงครัว ค่ะ
อาจารย์เป็นครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็เรียกว่าก็ไม่ได้ว่าอ่าร้อนนะอยู่ในนี้เย็นนะหนูว่าหนูเดินเข้ามาแล้วสบายกว่าไหมคะเออ
สบายค่ะอยู่ ห้องน้ำก็สบาย อะไรอะไรก็สบาย
อา
ตรงนั้น
ทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะเนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชมคะเรียกว่าหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะตรงเนี้ยอย่างที่คำพูด
ค่ะ ก็ พอพอน้ำมันท่วมแล้วก็ นั่งรถให้ลูกชายนั่งพารถเกียร์มา มันก็น้ำจะจมรถอะมาถึงบอก อาจารย์ถามไปไหนโยมบอกจะมาขอ อาศัยอาจารย์อยู่หน่อย อาจารย์บอกมาเลยโยมใครที่อยู่ไม่ได้ก็ให้ชวนชวนกันมาเลยเขาว่างั้น
อืม
บอกอาจารย์มีข้าวให้กินแต่กับข้าวน่ะก็แบ่งกันกินอาจารย์ท่านว่า
อืมอืม
อาจารย์ท่านดี
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกเดี๋ยวพอน้ำลดแล้วก็อาจารย์จะได้ไปขอโยมมั่งไปออกไปบิณฑบาตมั่งนะ ก็ แบบเคย ใส่บาตรทุกวันแหละที่บ้าน
ค่ะค่ะ
วันนี้
นี่แหละค่ะ
อาจารย์
เรียกว่า
ค่ะ
ตอนนี้คือญาติโยมพึ่งพระ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
พระพึ่งโยมโยมพึ่งพระค่ะสรุปที่คำคำนี้นะคะค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ